สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะ Kaikhan Banthung สิพาทุกๆคนนำมาเก็บถั่วฝักยาวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งถั่วฝักยาวของเฮาก็เริ่มเก็บได้แล้วเนาะค่ะ เริ่มกินได้แล้วเนาะ การปลูกหอมปลูกกระเทียมของเฮานี่ก็บ่ได้ว่าปลูกแต่หอมปลูกแต่กระเทียมเนาะ เฮาก็มีการปลูกถั่วฝักยาว ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วดินเข้าไปนำเนาะค่ะ แจมๆเนาะ คือจุดประสงค์ของเฮาคือเฮาเอาไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ มีพริกมีบักเขือนี่ล่ะ แล้วแต่เฮาสิปลูกเนาะ แต่ว่าก่อนเฮาสิไปเก็บถั่วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอ้ายเพิ่นคัดพันธุ์หอมก่อนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้นะหอมนะเริ่มสิเก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าขอคัดพันธุ์ก่อนเนาะค่ะเนาะ ลักษณะการคัดพันธุ์หอมเนาะค่ะ แล้วก็ลักษณะของหอมแดงน่ะ ที่ให้น้ำเกินไปเนาะค่ะเนาะ ดินแฉะเกินไป ให้น้ำเกินไป แล้วก็หรือบ่ก็ฝนตกหนักเกินไปนี่สิมีผลกระทบจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันทีละขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ การคัดพันธุ์หอมของเพิ่นนี่ก็คือเพิ่นเอาแบบหัวเดียวโดดๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งกอนะมีสองต้นเพิ่นก็เอาอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขึ้นมาต้นเดียว หัวเดียวโดดๆ แล้วก็หนึ่งกอนะมีสองต้น หรือบ่ก็มีสามต้นนะ เพิ่นก็สิคัดเอาอยู่เนาะ แต่ว่าภายในหนึ่งต้นนะ มันสิมีอยู่สองไส้นะ เพิ่นก็บ่เอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งลักษณะของการคัดพันธุ์หอมเนาะค่ะเนาะ ก็หมายความว่าไอ้ต้นเดียวนั่นล่ะ แต่ว่ามันหั้งมีสองไส้เนาะ เขาเอิ้นมีสองยอดน่ะ อยู่ในต้นเดียวน่ะ แบบนั้นเพิ่นก็บ่เอาทำพันธุ์เด้อค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ นี่ๆๆๆเนาะค่ะเนาะ คือมันมีสองไส้อยู่ในหัวเดียวแบบนี้เนาะ นี่เขาเอิ้นว่ามีสองยอดอยู่ในหัวเดียวเนาะ แบบนี้เพิ่นก็บ่เอาทำพันธุ์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต่อให้ขึ้นมาต้นเดียวโดดๆนะ แต่ว่ามีสองไส้แบบนี้ก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ คือบ่เอาทำพันธุ์เนาะค่ะเนาะ นี่น่ะ สิมีสองไส้แบบนี้เนาะ ลักษณะหอมแบบนี้นะ เพิ่นสิเก็บไว้ขายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิบ่เอาทำพันธุ์เนาะ ลักษณะที่เอาทำพันธุ์ก็หัวเดียวโดดๆ แล้วก็ยอดเดียวนั่นล่ะที่เพิ่นเอาเนาะ ที่ให้เบิ่งนี่คือแบบสองไส้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่เอาเด้อค่ะ นี่แบบนี้คือบ่เอาทำพันธุ์เด้อค่ะเด้อ เอาแบบหัวเดียวโดดๆเนาะค่ะเนาะ ยอดเดียวหัวเดียวเนาะค่ะ สำหรับพันธุ์หอมเนาะ นี่ก็เป็นวิธีการคัดพันธุ์หอมของอ้ายเนาะค่ะ นี่นะ เพิ่นคัดไว้แล้ว เพิ่นก็สิมัดหนังยางไว้เลยเนาะค่ะเนาะ อันใดบ่เอาก็สิแยกมาไว้ก่อนเนาะค่ะ นี่แบบนี้ล่ะ อันใดบ่เอาทำพันธุ์เนาะ นี่ก็คือหอมกระเทียมของเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาเริ่มเก็บพันธุ์ก่อนเนาะค่ะเนาะ ลักษณะหอมแดงที่ให้น้ำเกินไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung พามาเบิ่งเนาะ การที่เฮาให้น้ำเกินไป การที่ดินแฉะเกินไป การที่ดินเปียกเกินไปนะ หรือบ่ก็ฝนตกเกินไป มันสิเป็นแบบนี้เนาะ สำหรับหอมแดงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นคนเก็บหอมเก็บกระเทียม หรือคนปลูกหอมปลูกกระเทียม เพิ่นสิฮู้ลิมิตการให้น้ำคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ให้หลายเกินไปก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ หลังจากนี้ไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung สิพาทุกๆคนไปเก็บถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก่อนที่สิไปถึงถั่วฝักยาวนี่ก็มีป่าข้าวโพดนำเนาะค่ะนี่นะ เฮาปลูกข้าวโพดไว้นำเนาะค่ะ ปลูกถั่วดิน ปลูกข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ สำหรับไอ้สวนของเฮาเนาะ นี่ ถั่วฝักยาวเฮาอยู่นี่เนาะค่ะ เป็นลักษณะที่ว่าเฮาปลูกกับดินเนาะค่ะ เฮาบ่ได้มีค้าง บ่ได้เฮ็ดค้าง บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ คือจุดประสงค์ของเฮา เฮาปลูกไว้กินซื่อๆนี่ล่ะ เฮาบ่ต้องเฮ็ดค้างเนาะค่ะ ปลูกไว้พอได้กินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ มันเริ่มกินได้แล้วเนาะค่ะนี่นะ เริ่มตำส้มได้แล้วเนาะ ตำถั่วเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่เมนูผู้ใดถนัดเนาะค่ะเนาะ สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung เองนี่ก็ เพิ่นนิยมกินตำถั่วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็เก็บไปกินได้แล้วเนาะค่ะ นี่นะ เริ่มมีหน่วยเริ่มหยังแล้วเนาะ เริ่มงามแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เริ่มมาเก็บผลผลิตกินได้แล้วเนาะค่ะ จุดประสงค์ของเฮาที่เฮาบ่เฮ็ดค้างนี่ เพราะว่าเฮาปลูกไว้กิน เฮาบ่ได้ปลูกไว้ขายเนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้ปลูกหลายนำเนาะ เฮาปลูก 10 กว่าหลุมนี่ เฮาก็พอกินแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับถั่วเนาะค่ะ นี่เนาะ ก็ออกฝักหลายแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีฝักมีหยังหลายแล้วเนาะ มันเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะ สำหรับถั่วฝักยาวของเฮาเนาะ เฮาก็มาเริ่มเก็บเกี่ยวกินเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คือการอยู่บ้านนอกคอกนาของเฮา เฮาก็ใช้ชีวิตตามแบบบ้านนอกของเฮานี่ล่ะเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้ากินเนาะ เก็บผักเก็บถั่วกินจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะถั่วเฮานะงามแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung ก็พาทุกๆคนมาเก็บถั่วฝักยาวเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็พามาเบิ่งวิธีการคัดพันธุ์หอม แล้วก็พามาเบิ่งลักษณะของหอมที่ให้น้ำเกินไปสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ ได้ความรู้และก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับชาวหอมชาวกระเทียมที่เฮามาแบ่งปันกันเนาะค่ะ นี่เนาะ ถั่วฝักยาวที่เฮาได้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ